สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการแสดงความคิดเห็นนะครับผมก็รายการนี้ผมก็นั่งคิดมาว่าอยากจะเห็นคุณผู้ชมนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกับเราบ้างนะครับก็ได้ ตั้งรายการนี้ขึ้นมาเพื่อให้คุณผู้ชมได้แสดงความคิดเห็นได้มาแชร์คำแนะนำกันนะครับผมซึ่ง ก่อนที่คุณจะแชร์คำแนะนำก่อนที่คุณจะแสดงความคิดเห็นถูกต้องครับมันต้องมีเรื่องเล่านะครับซึ่งผมจะหยิบเรื่องเล่ามาหนึ่งเรื่องนะครับ ก็เรื่องที่ผมจะมาเล่าในวันนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับหลายคนอาจจะมองว่าความรักทำให้เรามีทุกข์มีรักก็ต้องมีทุกข์มีผัดก็ต้องมี ช่างมันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยครับ Once upon a time ไม่ใช่แล้ว โอเค ครั้งหนึ่งนะครับผมมีผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ เขาก็รู้สึกปิ๊งกันนะครับแล้วก็ได้ลงหลักปักฐานนะครับผมคบหาดูใจกันจนมีลูกออกมาหนึ่งคนในที่สุดนะครับผมทีนี้มันเกิดปัญหาอยู่ตรงที่ ตอนแรก ผู้ชายสัญญาว่า ผม จะรักคุณตลอดไปจริงเหรอครับ นะครับผมเขาก็ได้สัญญากันแบบนี้นะครับแล้วก็ทีนี้ เกิดมีวันหนึ่งนะครับพอเขาออกลูกออกมาปั๊บทีนี้ผู้หญิงเกิดมีลูกไม่ได้ครับผมซึ่งมันเกิดปัญหาตรงนี้ครับที่อายุ ห่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมผู้หญิงอาจจะอายุเยอะแล้วนะครับเลยไม่สามารถมีลูกได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมรักของเรายังยืนยาวนะฮะทีนี้พอลูกคนนี้ออกมาอายุได้ประมาณ3ปีนะครับผม ผ่านไป3ปีครับผมอะไรอะไรก็เปลี่ยนไปใช่ไหมฮะ ทีนี้ผู้ชายเริ่ม มีพิรุธละรู้สึกว่ากลับบ้านดึกบ่อยแล้วก็ ไม่ค่อยกลับบ้านก็มีนะครับผมอาจจะโกหกว่าออกไปธุระออกไปนู่นนี่นั่นนะครับ จนครั้งหนึ่งครับผมผู้หญิงคนนี้เขาได้ไปเช็คดูในโทรศัพท์ของผู้ชายนะครับซึ่งพบเห็นรูปที่ไม่น่าจะมีไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับทีนี้ผู้หญิงคนนี้ก็รู้สึกรับไม่ได้ ก็ไปคุยกับสามีครับผมว่าทำนี้ได้ยังไง ผมทำอะไรไป พอเขาได้ ปรึกษาได้คุยกันนะครับก็รู้ว่าครับผมว่าผู้ชายคนนี้เขามีผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับผม ซึ่งผู้หญิงก็ไม่ยอมพอผู้หญิงไม่ยอมผู้หญิงจะเลิกขาดตอนนั้นเขาก็เลยทะเลาะกันอย่างหนักนะครับผมถึงขนาดจะแย่งลูกกันเลยนะครับผม แต่เกิดมีเทพธิดานะครับผมเป็น แม่ยายของฝั่งสามีเข้ามา เข้ามาเคลียร์นะครับผมเคลียร์กันให้กลับมาคบกันแล้วก็ผู้ชายคนนี้สัญญาว่าจะไม่มีอีกแล้วแบบนี้นะครับภรรยาก็ ตกลงนะครับผมกลับมาดีคืนดีกัน ไปฮันนีมูนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับจนมีอยู่ครั้งหนึ่งครับผม ก็คือลูกเนี่ยสามีเขามีโทรศัพท์ใช่ไหมครับก็คือเขาจะมีตัวล็อกนะครับผมที่ใครไม่สามารถเข้าไปได้นอกจากเขาทีนี้ลูกของเขา ซึ่งเป็นเด็กไร้เดียงสานะครับก็อยากจะเล่นโทรศัพท์พ่อก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเล่นเล่นแต่มันล็อกเด็กคนนี้ก็เลยไปถามพ่อของเขานะครับว่ารหัสอะไรแต่เกิดมีปัญหาตรงนี้ครับตรงที่เด็กจำรหัสได้ครับผมซวยแล้วครับทีนี้พอเด็กคนนี้จำรหัสได้ใช่ไหมครับมีอยู่ครั้งหนึ่งครับผม เด็กคนนี้หยิบโทรศัพท์พ่อขึ้นมาแล้วเล่นครับ เล่น เลื่อนล็อกเรียบร้อยแล้วเขาก็เปิดไปเจอแอปอยู่แอปพลิเคชันหนึ่งนะครับเปิดเข้าไปปุ๊บเป็นแอปแชทนะครับ นี่พอเปิดเข้าไป สิ่งที่เจอก็คือผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับผม เด็กคนนี้ก็เลยถามแม่แม่นี่ใครอะแม่แม่ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูนะครับผม คนเดิมนะฮะซึ่งเป็นคนที่สามีเคยสัญญาว่าจะไม่ไปยุ่งอีกแล้วนะครับภรรยาก็เลยเรียกสามีเข้ามาคุยกลางดึกนะครับผมก็คุยกันนะครับคุยกันไปเรื่อยๆจน ภรรยาถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้อีก นะครับสามีก็เลยใช้สมองอันชาญฉลาดปราดเปรื่องนะครับ บอกไปว่า ก็คือผมอยากมีลูกอีกคนหนึ่ง ฮะ อยากมีลูกคนหนึ่งคันมีลูกอีกคนหนึ่งนะมันทำให้เสริมบารมี ทำให้ ผมนี่สามารถทำงานได้อย่าง มีประสิทธิภาพ เหตุผลแบบนี้เราเอามาใช้ในเรื่องแบบนี้ได้เหรอครับพอพูดแบบนั้นปุ๊บ คุณคิดว่า ภรรยาควรทำยังไงครับโอเคนะครับ ผมได้เล่าเรื่องไปแล้วนะครับทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณในการที่จะแสดงความคิดเห็นมาใต้คลิปนี้นะครับ ให้คำแนะนำมาก็ได้นะครับผมจะโพสต์อะไรจะแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้แต่ให้อยู่ใน กรอบที่มันโอเคนะครับอย่าใช้คำหยาบคายนะครับผมอย่า ใช้อารมณ์ในการคุยเรามาใช้เหตุผลในการคุยแล้วก็ตัดสินเรื่องนี้กันดีกว่านะครับว่ามันควรจะจบยังไง นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ